โอ้บรรยากาศมันดีซะเหลือเกินอ่ะ โอ้โห เพลงแม่งโคตรเพราะเลยไอชิบหายอยากอยู่ในนี้นานๆเลย ยังไงดี บอกไม่ถูกอ่ะ มัน smooth หูผมดีอ่ะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเหลี่ยมๆที่เราคุ้นเคยนะครับ มันก็คือ gorebox นั่นเองนะครับ Oh my god กระโดดแม่งเลยกู แล้วในตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Pula นะครับผม ถ้าผมไม่พูดนะครับผมมันก็คือ map ที่ไอ้บอสมันอยู่นะครับผมไออะไรนะมันชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อมันว่ะแม่งเลย map นี้นะเขาก็อัปเดตใหม่นะครับผมดูดิ ทุกอย่างสวยกว่าเดิมครับ ปกติจะเป็น map ขาวๆโง่ๆนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมเราเดินดูแบบมีแสงสีอะไรเขาเปลี่ยนหมดเลยนะ นี่ยังก็อยู่ในคริสต์มาสนะกู ยังก็กูตกโอเคแล้วตรงนี้คืออะไร โอ้โหทำไมมีแต่ที่กูตายทางนั้นเลยกูตายแน่เลย เออกูตาย เรามาดูสิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาในเกมในเวอร์ชันนี้กันดีกว่านะครับ 15.17.4 นะครับผม Minecraft Beta ออกแล้วนะครับ ตอนนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ เรามาดูอันแรกกันนะครับผมเขาบอกว่าอัปเดตเสื้อเข้ามานะครับผมเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ sleeve ไหนวะ sleeve sleep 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 หาไม่เจอจนกูเริ่มอยาก sleep จริงๆแล้วตอนนี้กูเริ่มง่วงแล้ว ถ้าในโหมดนี้เราค่อยไปดูกันที่หลังดีกว่านะครับเรามาดูอันที่มันน่าสนใจกันดีกว่านะ นี่ครับ Two New Weapons นะครับผม VSS Win Torres นะครับผม Fernando Torres นะครับ แล้วก็ Barrett M82 นะครับผม นี่ครับนี่ก็คือปืน Fernando Torres นะครับผมยิงแล้วจะใช้แล้วจะยิงคมมากๆเลยนะครับ ยิงทีละนัดด้วยนะเรามาดูปืนเฟอร์นันโดตอเรสกันดีกว่านะครับว่ามันจะคมแค่ไหนนะโอ้โห ดูนะจะคมเหมือนในตัวจริงหรือเปล่านะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องอยู่นะ นัดเดียวจอดเดี๋ยวเราลองยิงที่ตัวดู นัดเดียวจอดเลยโอ้โห ปืนเฟอร์นันโดตอเรสนะครับผมแม่งโคตรคมเลยยังกับนักบอลตัวจริงมาสิงในปืนนะครับ โอเค ปืนนี้ผมให้ 10 คะแนนเต็มเลยครับสำหรับผมนะ ผ่าน ต่อไปเรามาดู M82 กันดีกว่านะครับ Barrett ถ้าเป็นไอ้ปืนหานี่นะครับ ยิงแล้วตัวต้องเละนะครับเพราะบอกเลยว่ากระสุนแม่งใหญ่มากๆ เดี๋ยวนะลองดู โอเคของจริง <laughs> หัวปิ้วเลย โอ้โห ไม่เละ ลองยิงไปเลยอ๋อโอเค ตัวขาดใช้ได้อยู่ไม่แย่นะครับปืนนี้ไหนลองยิงที่ตัวดูนะครับเฮ้ย อย่าเพิ่งเดิน เดินเหรอ โอ้ oh my god ปืนนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 โอเค ยิง เรียบร้อยครับ ไม่น่าเหลือนะ ยิงขนาดนี้ ยังไม่ตายอีกเหรอฮัลโหล โดนยิงเต็มเป้าขนาดนี้ เป้าน่าจะกระจุยไปแล้วนะ ฮัลโหลลุง ลุง ลุงเอาอีกนัดไหม นี่ เป้าแตกกระจุยกระจายเลยตอนนี้ <laughs> ผมควรจะ finishing เขาได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาfatality ใน Mortal Kombat ไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่เอาอีกรอบหนึ่งโอเค เรียบร้อย NPC add เข้ามาใหม่ 2 ตัวนะครับผมก็คือ Desert Breacher กับ Force นะครับผมไหนนี่เหรอ โห ดูเหมือนชุดกันหนงเวอร์ชันทะเลทรายเลยนะ โอ้โห พี่หนงเวอร์ชันทะเลทรายใส่หมวกด้วย โอ้โห โคตรหล่อเลยพี่ เฮ้ย interact ได้ด้วย เดี๋ยว เอาปืนยิงแม่ง เอออย่าบอกว่าตาย ตายแล้วเหรอ ตายง่ายจังวะ เดี๋ยวถ้าจะอ่อนขนาดนี้นะไหนลอง Barrett หน่อยดิ อุ้ย เอ้าเล็งปุ๊บกลัวเลยอ่ะโห มันเป็นทหารภาษาอะไรวะเนี่ย แม่งกลัวโจร เอาแล้วนี่ผมเป็นโจรเหรอ กูเป็นอะไรวะ เออ กูเป็น god แล้วกันนะ โอเค นั่งอย่างนั้นแหละน้อง ดีมากเลยน้อง แบบนี้แหละพี่ชอบเลยน้อง พี่ชอบเลย โอ้โห ตายเลยเฮียไอ Desert Butcher มันกากเกินไปนะครับ เราต้องมาดู Frost กันหน่อยนะครับ นี่ โอ้โห แม่งกันหน่วงเป็นแก๊งเลย ไหน ในปากมันคืออะไรวะ โอ้โห ปากอมอะไรไว้อยู่ อมขี้นั่นเลย โอเค ไหนลองยิงดู โอ้ หัวขาดเลย <laughs> เดี๋ยวหัวหายไปไหนวะ โอ้โห อยู่นู่น โอเค มันโหดเกินนะครับ บาเลตนะ มันยิงหัวทีละมันหัวกระเด็นเลย เดี๋ยวไหนลองเอาลูกซองยิงด้วย นี่เรียบร้อย สงสัยปืนที่ผมเอามามันน่าจะแรงเกินไปนะครับ เรามาลองปืนเฟอร์นันโดตอเรสกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลย เหมือนกูใช้ปืน BB gun อ่ะ ใช้เป็น airsoft ยิงอ่ะ ไอชิบหายยิงไม่เข้า โอเค เข้าสักที สิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็คือ disable AI นะครับผม เวลาเรากดติ๊กปุ๊บเนี่ย ไอ NPC เนี่ยมันจะหยุดนิ่งเลยนะครับ ดูนะ ตึ๊ก เอาทำไมมันยังเดินอยู่วะ เฮ้ย ถ้าที่ผมให้เดานะครับ มันน่าจะต้องเป็นตัวที่เสกมาเองนะครับ นี่ ไอตัวที่มันเสกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่นับนะ น่าจะนับหลังจากตอนนี้นะ ไหน โอเค นิ่งแล้วนะครับผม นี่ครับ ไอตัวที่เราเสกมาก่อนหน้านี้นะ ยังไม่ได้กด disable ตอนแรกนะ แต่อันนี้ตัวที่เรา disable นะ มันก็จะไม่เดินนะ แต่ไอตัวเนี้ยมันเดินนะ เดินอยู่นั่นแหละ แม่งยิงแม่งเลยกูเนี่ยโอเคอัปเดตหญ้าใหม่ เวลา player เดินผ่านจะหญ้าจะล้มนะ โอเค มันล้มยังไงวะฮัลโหล นี่ครับ ถ้าเราแค่เราเสกเฮลิคอปเตอร์มานะครับผม รู้สึกว่าหญ้าจะล้มนะ แต่ว่าคือคนเดินแล้วมันไม่ล้มอ่ะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ มันชื่อว่า testing grounds นะครับผม นี่ครับ เราลองคลิกเข้าไปดูหน่อยดิ ผมอยากรู้มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ testing ground เหรอ ตามชื่อมันก็บอกว่าเป็นการ testing นะครับผม ทดลองอะไรบางอย่างนะ น่าจะเป็นแบบที่เราสามารถทำอะไรก็ได้นะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ฮัลโหล ตอบเราที มีใครอยู่ในนี้ไหม ถ้ามีคนตอบนี่กูหลอนนะ อย่าตอบไปเชียวนะ โอเคนะครับ มันก็มีอัปเดตใหม่นะครับผมก็คือ skin ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่า Surge นะครับผมแค่พิมพ์ทับ set skin แล้วก็คำนี้นะครับ SURGE นะครับ Surge แล้วก็นี่ครับ ก็จะได้ skin แบบสีเป็นลาย navy นะครับผมก็สีน้ำเงินอย่างนี้นะเข้มๆ มันเป็น skin ที่มันบวก damage นะครับ ผมไปอ่านในวิกิมานะ เดี๋ยวลองยิงดู โอเค แม่งโคตรรัวเลย นี่ โอ้โห ไอ้เหี้ย M16 อะไรวะแม่งยิง auto แบบ 50 นัดด้วย ดูดิ 51 นัด <laughs> ต่อไปนะครับผม สิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมมันก็คือเครื่องบดเนื้อนั่นเองนะ ไอ shader นะ โอ้โห แม่งเลยน่ากลัวชิบหายเลย ไอเลือดข้างล่างนี่ไม่ต้องตกใจนะครับผม มันคือผมเองนะ มันคือกูเองนะ <laughs> คือตอนแรกที่ผมเสกมาแล้วผมเผลอไปลงนะครับ เรียบร้อยเลย อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมเข้าเครื่องบดไปก็ลองลงไปดูดิ รออะไรแล้ว <laughs> ต้องเอา NPC มาจุ่มชาบูดูนะครับ นี่เราลอง NPC เสกลงมาในเครื่องดู <gasps> โอ้ตายแล้วมันยังไงต่อ โอ้โห จะบดลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ เรียบร้อย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวมันได้เป็นเนื้อไก่ดูดิ มันเหมือนเป็นเนื้อ <laughs> กลายเป็นน่องไก่เลย <laughs> ความ brutal ของเครื่องนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ อัปเดตนี้มัน satisfy ผมมากเลยนะครับผมทำให้ผมพึงพอใจอย่างมากเลยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย ไหนแล้วลองเอา Worst Curse มาใส่ดูดิ มองหน้าทำไมลงไปเลย นี่นี่ โอเค เรียบร้อย เอาไม่ตาย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ตาย แล้ว NPC มันพยายามจะสู้กับ Worst Curse เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเปลี่ยนใหม่เหรอหรือยังไง โอ้ โอ้ ถ้ามีคนพยายามจะสู้กับพี่แกเขานะพี่แกต่อยไม่เหลือ เอ้า ต่อยเสาซะแล้วมึง นี่ต่อยไม่ยั้ง อย่าต่อยกูนะเฮ้ย อย่านะ ต่อยเหรอฮะฮะจะทำท่ามวยไทยเหรอ นี่ลงไปเลย จุ่มหม้อชาบูเรียบร้อย เป็นไงไม่ตาย ไม่ตายให้มันรู้ไป สักกี่น้ำกันล่ะ ฮะ กี่น้ำล่ะฮะ นี่เลย โอ้โห เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> จุ่มแป๊บเดียวรอเหมือนรอหมูสุกนะครับ เรียบร้อยแขนขาดเลยแบบนี้คือรู้เรื่องว่าตาย โดนลุมกระทืบเลยโดนลุมประชาทัณฑ์ไปดิฮัลโหล นี่โดนลุมประชาทัณฑ์ไปดิ นี่เอาลื่น <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรที่ผมบกพร่องหรือไม่ได้มาบอกในคลิปนี้ก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมบอกพิมพ์มาเลยนะว่ามีอะไรที่มันตกค้างอยู่นะครับในอัปเดตนี้ ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ